แน่นอนนี่คือความต่างชั้นก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับเอกแคปิตอลอีกแล้ว รอบนี้ถึงตายเสาโดนเชือดนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอาโตรานะครับ
<laughs> ราชันเขา
ราชันเขานะครับนะช่างเป็นเด็กทีมมีมเดียวเอ้ยเทียเดียวกัน อยู่กับพี่นัทและคุณเต๋าครับ นี่สวัสดีทุกคนนะครับ นะ
ตายกับตายนะครับ
มาใครเริ่มก่อน
<laughs> คนที่หนัก
ครับ
<laughs>
คุณจะไม่ว่าแตะอะไรเขาได้อีกแล้ว
คุณภาพ ไม่ต้องแตะไรหรอกแตะมอนเขาให้ได้ยังยากเลย
ไม่หรอก
ทำได้สิ นายทำได้
มองตาแล้วพูดทำได้มองตาแล้วพูดทำได้
นึกภาพกู flashback มาตอนโกลิเตอร์
ไม่ flashback ไปตอน72เสานั่นนะ
อันนั้นรันทดจริงหายหมดบอร์ดเลย
อุ้ยชิบเป่งแล้ว
ใช่แสงหมด
ไม่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ไม่เราจะดันทุลัง อุ้ยเอาอีกแล้วอ่ะเขาชอบจังกับใบนี้
สามเกต
มันง่ายดีอ่ะ
มันสั้นๆโง่ๆดิ
เพราะว่า เรา
เราก็บัดดี้คอ
ไม่ได้
เอา น่าเกลียดกว่าเลย
ต้องจ่ายสดอ่ะหนึ่ง
ต้องจ่ายสดว่ะแต่คนนี้เขาก็จ่ายสดหมดแล้ว
ใช่ สองสาม
อาโทราถึงปันนะทำอะไรได้ สี่เกตเนอะ
อืม
แต่ต้องวางทับพิซึมแล้วก็บนสนามเรา
ใช่ เราต้องวางทับด้วยเหรอ
ใช่
ต้องเลยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
เอากลับมาสี่เกต ทำตัวเป็นเมจิกไปได้เห็นไล่เวทยิงไหล
สาม
ต้องมี6เกต
โอ้ตายแล้ว
อย่าตายสิ
เนี่ยผมกำลังพูดกับตัวเองเลยคำนั้นแหละโอ้ตายแล้วเนี่ย
โอ้
อย่าตายโอ้ยปีเตอร์โอ้โหวิ่งดูความเร็วแสงดูหางมันดู
โอ้วิ่งวิ่งโดนไฟดูด
นั่นแหละปีเตอร์ย่าง ปีเตอร์เป็นติกรู
สงสารจัด
ปีเตอร์ เป็นติกรู
แย่แย่แย่
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
เป็นยังไงล่ะ
เจอใครก็รักเจอใครก็รัก
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ลงใครมานี่ไงอุ้ย
อุ้ยทิ้งมือ search item
ถึง ไม่เสิร์ชเครื่องป้องกันเขาอาจจะไม่เอา
ใช่
ไอเทมก็ได้เขาจะแอสทริซึมเอฟเฟกต์เปิดเถิกมาป้องกัน
ตัดเฟส <laughs> อะไรนะเห็นผมกำลังตีปุ๊บอะไรมีมังกรดำอยู่ตรงนี้
แล้วยกเลิกหน้าผากขึ้นแอสทริซึมเอฟเฟกต์
อืม
แล้วคราวนี้มีอะไรอยู่บนหน้าผากไอ้เหี้ย
มีคำด่า
หัวเรื่องแสง อะไรนะคานาตา
ตัวเรื่องแสง
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือ
มันเป็นรูปเกล็ดหิมะใช่ไหมของไม่น่าจะเป็นเลยเนี่ย
เฮ้ย Eternity Ring ว่ะแล้วมันใส่กลางได้ด้วย
ไอ้เหี้ยเต่า
นี่แหละของโรคจิต <laughs> มาเลย
มันคือทำลายก้อนที่มีตัวเองอยู่ในโซโจมตีทำลายการ์ดบนสนามขึ้นไปหนึ่งใบอันนี้น่าเกลียดละ
ใช่ครับ ยิงไลท์
แค่มีคำว่าทำลายการ์ดมาก็น่าเกลียดแล้ว
ใช่ใช่
ลงนี้
อุ๊ย
เอาโกเลมมาก็สิจ่าย2เกตจั่ว2ใบ
ใช่เมื่อมีบิซึมอยู่ในช่องกลางใช่ไหม
โอ้
ใช่
บิซึมบนสนามอย่างเดียวใช่ไหม
เมื่อช่องกลางเรามีพิซึมดราก้อน
บิซึมโอเคอย่างนี้นี่เอง อุ้ยยอมครับยอมใช้ Eternity
เกต จัว
Ring สวมใส่โซบีรองเท้าเด็กขนนก
วินนิ่งคลิป
ใช่
แย่แย่แย่
วินนิ่ง
แย่
บัฟดีเฟนส์100,000นี่
ไปก่อน
เออต้องไปก่อนแล้ว
วิลเลอร์วอลเล่ ไปเซ็ตวันนี้ดีกว่าจะได้มองเห็น วิลเลอร์วอลเล่
ไม่โดนอะไรมั้งในตอนนี้
แบทเทิล
ไม่โดนอะไรมั้ง
ไม่โดน
ตีหนึ่ง
ในตอนนี้
ไม่โดนย้ายเป้า รู้สึกไม่โดนย้ายเป้าไม่โดนทำลาย
ตีหนึ่งคลิแล้วก็ยิงหนึ่งคลิ
ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ ไอ้การทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและไม่ถูกย้ายอื่นไปช่องอื่น
มา
แล้วก็ย้ายเป้าที่การโจมตีนี้
นำลงดรอปได้ไหม
นำลงได้ มีตัวนำลงเหรอวะ
ไม่มี
ทำตัวเป็นแยงกี้
ถามไว้ก่อนเผื่อมี
เพื่อมี ซัมมอนเนี่ยทำตัวเป็นกาโอ อยากได้อะไรจงได้นี่คือฟิลคางเงโร่ครับ
ฐานฟอร์ม
เฮ้ย ฟิลคางเงโร่ครับทุกอย่างเป็นสีแดง
เออ
ราชันเงาผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโระ
ยอด
ดูท้องฟ้าดีช่างสวยงาม จริงๆก็ไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้มานานแล้วเพราะว่าไปอยู่ในค่ายอยู่ในห้องอย่างเดียวตอนนี้ก็คือจะอยู่ในบ้านตอนนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้วเตรียมตัวจะนอนแล้ว
อ๋อ
<laughs> แล้วเราจะขึ้นห้องแล้วก็เปิดดิสอย่างเดียวครับ ต้อนรับทุกคนเลย
ถอดโซ่ได้ไหมครับ
มันได้
อ่ะไม่มีโซกาด้วย
คือไปเลย
ไม่ถอดได้ไหมถามก่อน
ถอดได้
ถอดได้เผื่อโรคจิตอยากถอดอุ้ย
ถอด
ถอดทำไม
แล้วทำไมตีก็ตายเต๋า
ไม่จะเอาเวท
อ๋อ
อ๋อ
จริงไม่ถอดก็ได้คุณก็ลด2หน่วยได้นี่
ครับ นะ
นั่นแหละ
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 ความคิด ให้คนดูด่าไป
แตก แตก
ไม่เป็นไรหน้าด้านพอแล้วตอนนี้ด่าเข้ามา
แบทเทิล
ผมชอบจริง
เข้ามา
อุ้ยมาอีกแล้วโมตามคริ
เอาสิ
เอาสี่ใช่ไหมตี
อ่ะ
โมไป
โมหนึ่ง
โม่หนึ่งด้วย
ใช่โมตามคลิแล้วยิงตามที่โม หนึ่งคลิ
แล้วเดี๋ยวมันมีโล่มีโล่
เข้าด้วยเว้ย
โอ้ซีมี
4,000 6,000
โอเคเข้า
4,000 เออ
เกือบไป
2คลิ double attack
อันนี้ตี
2 ครั้งนี่ครั้งที่3ในครั้งที่4แล้ว
อ่ะได้
double โอเค prismatic ใช่ไหม ไม่ได้ใส่แล้วไปที่ผมถอดออก
เออ
ผมรู้สึกว่า
แตก
มันเอาตัวเองรับเกินไป
เออ
ปกติคือยืนได้ตลอดไม่ค่อยหลุด
อืม
แล้วก็เขาจะลิงก์มาไม่คุ้มค่าเปิด2ใบอย่างเงี้ยคุ้ม
อืม อันนี้เป็นไซส์ศูนย์นะ ลงจากมุกุโระ
ว่า
ฮะ
อุ้ย แต่ใครเขาจะได้โชว์งั้นน่ะ
ไม่ได้โชว์ เดี๋ยวเขาลงมอนมาไม่ได้โชว์แล้ว
ประเด็นคือยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวมันจะมี
เขายังไม่ชาร์จที
เนี่ยแหละ
นี่แหละความหวังชาร์จรอ
ไม่ พี่นัทอยู่
อาโทรา
ในไลฟ์ที่เขตของไลฟ์ที่มันรับไม่ได้
นี่ไง
เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย
หนึ่งสองสาม
ได้ใบบริสุทธิ์เข้าโซ่ชิง
มาดีปะ
อ่ะเดี๋ยวดิ
ทิ้ง
อ่ะมา overturn กดได้ไหม
เดี๋ยวเชิญคุณ
ได้ได้ใช่ปะไม่ได้ต้องหกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจมโลจิไม่ได้ครับ
ใช่ อีกหนึ่ง life
จัว
อีกหนึ่ง life อีกหนึ่ง life ลงฟื้น life ใน TD อ่ะคุณไม่ใส่อ่ะ
ไม่ได้ใส่
TD อ่ะคุณทำไมทุกคนมองข้าม TD ผมไม่เข้าใจ
มีคนที่มันใช้ทีดีคุ้มอยู่คนเดียวบนโลกนี้คือเต๋า
เออ
ยอมจริง
ผมเห็นแม้แต่คนงบน้อยก็ยังไม่ใช้ TD อ่ะ
ไม่สนไปเลย
อ่ะ
จ้ะ
แบโด
เข้ามาเลย defense ของฉันน่ะ
ตี
เอาไปตัดท่านเอาไปตัด
defense เท่าไหร่
5,000
อ่ะเอามาลิง
ว้า
ผ่านเลย
เข้า turn
รอ
โอ้ อื้ม ได้แต่อื้มมาท่านน่ะ
พี่นัทเขาอุตส่าห์อยู่ในเขตคุณแค่จัดการตัวเดียวเอง
ชาร์จหนึ่งตัว
ไหนไม่เซลงเซเลียโธ่กระจอกมาก
มีเวได้ไหม
ไม่ต้องใช้หรอก
เออไม่ต้องใช้นะ
เอามันออกไปใส่เวทเยอะหน่อย
<laughs> battle
ฮะ
battle
battle เหรอตีเท่าไหร่อ่ะ
น้องไม่ใส่อันฟิซิ่งเหรอ
วัน
ไม่มี
6,000
ไม่จำเป็น
ไม่มี
อ๋อถ้ามีก็ใส่
ไม่ได้เก็บ chaos อย่าลืมดิ
อ่ะเข้ามา
ที่ข้าง
เอาไม่กดเหรอ
เสร็จแล้วขึ้นมาแล้วผ่านเธอ
ดู ตรงไม่คม เดินรอ
เอ้ยเป็นผมกดนะพี่มีใบนั้นอยู่อ่ะ
เนี่ยใบเนี้ย
อ๋อ
ยังไงก็กดไปก่อนแล้วเป็นเล่นนี้แทน เอาต่อไป ไปแล้ว
ติดมือ เสือเครื่องป้องกัน
ไม่ได้ใช้
โอ้ชอบ feel อย่างนี้ดิมันดูแบบ อลังการงานสร้าง feel แดงโอ้โห
มันต้องแดงสว่างพี่
ช่วยลดแสงหน่อยเถอะมันสว่างจ้าจริง
ถ้าแดง
คือจริงเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยคนดูผมไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์
ถ้าแดงมืดแต่ว่าไปอย่างแต่นี่แดงสว่างขนาดนี้
คนดูไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่เอ้ยถ้าแดงสว่างว่าไปอย่างนี้แดงมืดเลย
นี่คือแสงสีที่มันเกิดมาจากแสงแดดไปโทษแดดเอาเองนะทุกคน ผมไม่ช่วยอะไรไม่ได้ อุ้ย มาแล้ว Eternity Ring
bye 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 บอกลาแล้ว bye bye
Battle
จ้ะ
ตีทำลายใช่ไหม
ตีระเบิดยิงไร
ตี
แล้วก็
ซาตาน่า
แรก
ชาซาน่า
ก็คือกันไงมันนั้นจะรับอีก
ตี double แล้วก็ยิงไหล
ยิงไร
ผ่านเลย
ครับผม ก็ turn
ไอเต่าไม่มีเกรดอะเล่นยาก
คิดอะไร จะทับเลย
คิดอะไรของคุณ
ได้ประโยชน์แหละ ชาหนึ่งดอก
เสียดายอุตส่าห์ทำพี่นัทได้ตั้งเหลือตั้งครึ่งนึงเพราะว่ามันจะมีโอกาสชนะมาก
อืม
ลงมาเมื่อลงมาทิ้งราชันเขาหนึ่งใบจากมือ
เพื่อ
3 เกต1 ไลท์
อุ้ย
อู้
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับนี่คือ ความเศร้าของเขา มาช้าไป
บัดดี้คอ
ดิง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 
อืม
แชทเข้าในทันที
อ่ะ battle skill เจาะ
อ่ะ
skill เกราะจอมาใน soul ลดหน้าหลังอาโทล่า2,000ลด1คริ
ได้ถอดโซ่
ได้ยัง ต่อ soul
เรียกใส่
ถอดได้ดี
ถอดที่นี่
มันทำอะไรได้ เขามีของดีเหรอ
ลบหน้าหลังลบหน้าหลังได้ไงลบคริได้ด้วย
ว่าเอาพลังกลับมา
อืม มาไหม
มีครับ
อ่า
โอ้เถิด <laughs> จับลายใบ
โอเทิร์น
โบ๊ะโบ๊ะ มี double ว่างกลางอ่ะมันโดน
ไม่มี
อ๋อ
final ลุกได้ ยังจะลุกได้กูอีกเนาะ
สักตัว
ไป ผ่าน
มาดูเศร้าๆ
ก็เทิร์น
ก็เศร้าอยู่นี่แหละ
รอ
คุณอาจจะไม่เศร้าอยู่ก็ได้นะ
เศร้าอยู่นี่แหละ
ไม่ชาร์จ ได้
ตายแล้วเนี่ยเขาตีมาเขาไม่ต้องเข้าเลยเนี่ย
เขาไม่สนคุณดูตัวอย่างคลิปเมื่อกี้
อย่ามืออย่ามือ อย่ามือตาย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 
โอเคเขาไม่ไหวแล้วเขาแบมือไปแล้ว จังหวะนี้
ยังไม่เปลี่ยนตัวเลย
โอ้ดูเห็นยัง
ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ตีทีเดียวก็ตายแล้วพี่ดูไร
เริ่มแล้ว ตั้งแต่มีพลังนี้เริ่มโรคจิต ใช้ได้นี่ผู้ชายคนนี้
ไม่เริ่มแล้วอ่ะ
คุณพินัทนั่นเอง นะครับโอเคเราดูเกมถัดไป โอเคกลับมากับเกมที่2คุณเต๋าเริ่มก่อนเริ่ม หลังจากที่
จัว
แดดเริ่มหมด
แบตหมด
แดดเริ่มหมด
เปลี่ยนปัญหาคราวนี้ไหม จัวจัว ไร
เฮ้ย
การร้องประสานของราชันเขา เปิด top deck 5ใบเอาราชันเขาไม่เกิน2ใบขึ้นมือ
ไม่เกิน2ใบอุ้ย
อือฮึ
ไม่เกิน3ใบลง drop ที่เหลือกลับใต้กอง ใช่กลับใต้กองหมดเลย
เจอใบเดียวสรุปแต่ว่า
ใช่
อย่างนี้นี่เอง
bonus quest
อุ้ย
ทิ้งไซส์2สูงกว่าบนมือ1ใบ
จริง
โอ้โห
2 gauge 1 life 2จั่ว ทูระทั้ง2ฝ่ายโม่3
โอ
อื้
ชูระหลานจอมพูดใช่ไหม
ม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยของดีของพี่นัทตั้งนั้น
แล้วผมก็ได้1 gauge
ผมว่าใส่มาอย่างละใบนั่นน่ะ <laughs> ต้องใช่แน่ๆพอเข้าไปแค่
ใช่ transform
เฮ้ย
เอ้ยบ้าละ
นิวมุโคโร
นี
มาแล้ว
่ ทำอะไรได้วะ
ระเบิดการ์ดเฉยๆใช่
โอ้โหเฉยๆด้วยนะ
บัดดี้คอ
วิ่งดิดิง
ใช้คำว่าเฉย
ใช่
สองโซด้วยเวทมนต์อันสุดน่ารักและทรงเสน่ห์
ๆอือฮึ
มูซาชิ
จบแล้ว battle
เข้ามา
2คริ ผ่านเดิน
โอเครอ
มา ดิงดิง
ตีดิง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 
ไม่เป็นไรไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนทำจากปาก
สรุปแล้วโน้ตตรงจบ
มันเอา ผมเอามาจากทำนองครับ เฮ้ยเจมโมโลจิสชั้นหนึ่งเกตเสิร์ช
ไซส์3
ไซส์3 ปริซึม
ดราก้อน
ปริซึมนี้ไปได้ยาวยัน นู่นเลย
ใช่แต่ว่าพอ
เนี่ย ขายหมดแล้วเก็บไว้เล็กเดียวเนี่ย
ใจเย็นๆนะครับ
ไม่
<laughs>
spoil ดีกว่าเผื่อมีเด็กจะสนใจซื้อ
ว่า พี่ยันยังไม่ขายตอนนี้
เออ
<laughs> ใจเย็นๆ
ถ้างั้น spoil นะ spoil ดีมั้ย
คือมันขายลำบากอ่ะเพราะว่า
ไม่มี
จะแยกมาขายก็ลำบากเพราะว่าไอตัวไซส์ศูนย์ที่ลงมาแล้วจั่วมันมีแค่ใบเดียวเออมันมีแค่ชุดเดียว
ไม่ เพราะว่าขายไปจนจะไม่เหลืออะไรเล่นแล้ว
จ่าย3 gauge ลง ตัวใหม่เหรออ๋อพี่ลงตัวพี่มันต้องลงทับป่ะ
Overturn เอ้ย
ไม่ใช่ Overturn
ใช่รองเท้า
โอ้ตัวใหม่โทษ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 
ตัวใหม่ search ผิดเหรอ
เออ
ก็เอากลับมา gauge ไง
อ๋อเอ้ยตัวนี้ลงไม่ได้อ๋อใช่อเล็กเซนได้
เอากลับมา gauge หนึ่ง
ไม่ถูกแล้ว3 gauge อยู่ดี
ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่เอาพี่จ่ายสอง
อเล็กเซน ลงผิด
gauge อ๋อเออถูกแล้ว
ถูกแล้ว
พี่เข้าใจว่าเป็นตัว Overturn
ผมก็เข้าใจว่าผมก็
ดันเป็นอเล็กเซน
เมื่อกี้โดนตีไป2 คลีไง เข้าไปถึง ว่าทำไมอาร์ตมันเปลี่ยนไป
คิดเอง
ที่ไหนได้อเล็กเซน
เออ
เออ
คิดเอง รองเท้า
ไม่น่าเลยทำฟอยทำหรู
ยืนเท้าเปล่ามานานแล้วรองเท้าต้องมาแล้ว
ขี่หัวเอาก็ได้มังกรอะ
ใส่รองเท้าหน่อยดิ
อุ้ยยังไง เออเดี๋ยวเอา
เออไม่ใช่
Prism Dragon ในดอก เอาที่จ่ายไปเมื่อกี้ไม่ได้ มันเอา Prism เข้าก่อน
จิบเป่งแล้ว
มีไหมไม่มีเหรอ
จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่ง
ไม่มีอ๋อนี่ไง
life
เออ ใช่
ก็หนึ่ง life แล้ว
ได้7นะ
Battle
แบทเทิล
อะไรอ่ะ
ไล่ได้เมื่อมีจอมมารในสนามจ่าย2 gauge เลือกระหว่างทำลายการ์ดบนสนามของอีกฝ่ายไม่เกิน2ใบหรือ rest การ์ดบนสนามอีกฝ่ายไม่เกิน2ใบ
ทั้งหมดเลย
โอ้
ไม่ rest ไม่เกิน2ใบ
ไม่เกินสองใบก็
อ๋อไม่เกิน2ใบก็คือ2ใบ
สองใบ
ใช่
ว้า
ว้า ไม่ได้ลุกเลย
ตีน
ใช่
โอเคผ่านก็ได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วดีกว่า
เพื่อมีการลุกมอนไงไอ้ใบประเด็นอะใบดราม่า
เออเออเออ
รอ
<laughs> จริงๆมันไม่ได้ ไม่น่าจะเป็นดราม่าเปล่าวะ
มันเป็นดราม่าแหละพี่ มันคุยบันไดคุยกันเรื่องเพทามิ่ง
รองเท้ากันอะไรบ้างนะ
เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน
เฮ้ยอ๋อถ้าน้องถ้ากลางเขาเหมือนกับว่าถ้ากลางไอ้บุกหน้าหลัง2,000แล้วถ้าเกิดสมมุติเข้าไปน้องมันจะมีมอนช่องกลางยิง2ไรน้อง
ไม่รองเท้า protect ตัวเองยังไงบ้าง
โปรเทค
ไม่มีอะไรอ่ะรู้จักกันทำลายได้หมดละ
ความสามารถไม่ถูกยกเลิก
ไม่ถูกยกเลิกอย่างเดียว
บัฟหน้าหลัง2,000
เราก็ลง เมื่อลงเปิด3เอาราชัน
ลงอะไรเกียร์คิวตี้เหรอ
ใช่เอาราชันเขาหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค โอเค
ผมมาเลย
skill มุคุโระ ทิ้ง Dark Hero หรือราชันเขาหนึ่งใบจากมือ
เพื่อ
ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามอีกฝ่ายหักรองเท้า
อุ๊ย มันได้โซ
โซกะ
ขอข้างนึง
เหลือข้างเดียวแล้วนะ
<laughs> เริ่ม battle
เริ่มแบทเทิล
เกราะจอมมาร2ใบใน soul ลบหน้าหลังอโทล่า 2,000 ลบ1 cri มี2ใบลบหน้าหลัง 4,000 ลบ2 cri
ได้อัลกอริทึม
ว้า
กันทำลายแล้วนะ
เออ
ดิมือ 2ใบ
เราทำลาย
โอเค
มี counter attack ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเกี่ยวกับตัวนี้
ถ้าไม่มีเอลโฮเต้ลิง
อยากตีเล่นเหรอ ตีเล่น
ชาร์จ2 gauge
อ๋อ
เจ้า gauge ลิงก์กลางชาร์จ2 gauge ไม่ตาย
ไม่ตายเขาไม่มีปัญหามีอะไรจะเล่นอีกไหม
Final Phase stand ได้ปะวะ2 3 4 stand ได้ ตีไม่เข้าผ่าน
โอเค งัดกับอาโทล่านะฮะ
เทิร์นรอ ชาร์จ
ยาแอนดรอ
รอ
เราถอนหายใจเหมือนเราเลย
โอ
เหมือนเราโอ้อันนี้ไม่แล้ว
้มาแล้ว Eternity เอง ชิงเอาอีกแล้ว
<laughs> สาม
ใบนี้พี่นัทอย่างรักเลยใบนี้
2 gauge 2 gauge
มันง่ายดี
ผมชอบชาร์จเกตที่เป็นเคาน์เตอร์มากกว่า
ไปได้เลย
คือยุคสมัยนี้เล่นอเล็กเซนเนี่ยคุ้ม สำหรับ
มุโคโรไม่ถูกทำลาย
ไอ้ตัวนี้นะ
ไม่กลับขึ้นมือ
เล่นอเล็กเซนนะคุ้มแล้วพอได้โซที่เป็นตึกโอ้ทิ้งไปเลย เสือเครื่องป้องกัน
ใช่ตัดเฟส
แส ดงว่าเหลือการ์ดบนมือหนึ่งใบ
ตัดเฟส
โอ้ย มาแล้วโรคจิตครั้งที่สอง
ไปเทระบอก
ชาร์จ ยัว
Battle
skill มุโคโรทิ้งมือระเบิดรองเท้า
ระเบิดรองเท้านะ
ใช่
รองเท้า เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เต๋าลืมโดนยิงไลท์ป่ะลืมโดนยิง2ไลท์ ทำอะไรได้
มา
จับเลส
โอ้โหเหมือนเดิม
สองใบเนาะ
ใช่
โอ้โห
ร้ายว่ะ
เอ้ย
ผ่าน
เข้าเทิร์นรอ
เกาหัวเลยพี่นัทบอก
ชาร์จ
ไม่เป็นไรแต่เรายืนหาถืออย่างนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย overturn
มิเซ
overturn
ร้ายว่ะ
รับโทรศัพท์กัน
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ้าวชิปเพลงแล้ว
เพราะมันไม่ได้อยู่บนสนาม
อ๋อชิปเพลงแล้ว
อะไรบ้าง
ไหนเรียกว่ากูทีนี้
อะไรอะ
ก็เมื่อกี้พี่มีเวทนั่นอยู่ในโซ 2 ใบ
เว้นใน 2 ใบ
แล้วก็มีโซดั้งเดิมมาโทล่าอีกใบหนึ่ง
อ่า โอเค
มาเรา
ไอ้
แล้ว
มา
ตัวนี้แปะบนไอ้ตัวนั้นแปะบนแปะบนไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวแปะบนเอากลับมาใหม่เดี๋ยวให้คนดูอีกนิดนึงโอเคแล้วตัวอเล็ก
ก็อันนี้ลงดรอป
ใช่
เซนอยู่ใช่ไหม
อะไรเซน
อะไรเซนปุ๊บ
แล้วกด overturn ใช่ไหม
กด overturn ปุ๊บ ทุกอย่างบนสนามอ่ะจะโดนใบเทคแล้วส่งกับ
เกต
deck
ใบเทคกับเด็กเหลือตัวนี้ที่เหลือไป
ใช่โซ standby รอลง drop ก่อน
อันนี้นี่กลับ
ใช่สับ deck ให้เสร็จแล้วโซลง drop มือกลับ
มือกลับด้วยเต๋าก็กลับนะอยู่แต่มิสเซีย
เออ
แล้วก็เรามาวัดกันสิว่าเขาจะ ครบ7 damage หรือเปล่า
โอ้โห
ตัวมิเซเลียก็สี่แล้วพี่ตัวมิเซเลียก็สี่แล้วพี่
เหลือ
ใช่แต่ถ้าต้องได้ item ที่เป็น
แต่ถ้า
double ไง
แต่ใช่แต่
หรือไม่ก็ต้องลงใหม่หมดอยู่ที่
ปาฏิหาริย์ของผมไง
อย่างนี้เอง
การแห่งปาฏิหาริย์ของผมแล้วก็
จะจบหรือจะไปต่อ
จั่ว6ใบชาร์จ2 gauge
อันนี้ก็คืออยู่ในดรอปอย่างนี้
ใช่
ใช่
จั่ว6ใบชาร์จ2 gauge มาผมใบนี้1 2 3 4 5 6การร้องประสานของราชันเขา เปิด top deck 5ใบ เลือกราชันเขาไม่เกิน2ใบขึ้นมือก็ได้เป็นเจเรเย ที่เหลือกลับใต้กอง แล้วก็ transform
เฮ้ย
ราชันเงาผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโระ
ว้าว
battle
อืม
2 cri
หนึ่งสอง
double attack
อ่ะ
มิเซเรียตี
อืม
2 cri
อุ้ยต้องมีอะไร
มาบาเรีย
อย่าบอกนะว่า อ้าว
ไม่แพ้
เปิดเถิกมา
เปิดเถิกเฉย
อะไรกันเนี่ย
เอาไม่แพ้ไม่แพ้เกม
ไม่แพ้เกมโอเค
เดี๋ยว ได้เมื่อบนสนามเรามีพีซึมดราก้อนเท่านั้น
เอาแล
เอา
้
เอา
ว
เองแล้วกูโอเค
2 cri
สองก็เหลือหนึ่ง
อ่ะ
double attack
double
ตาย
โอเค1-1ถือว่าสนุกมากเลยนะ อันนี้โดนมิสเรียไปทีเดียวนะ มันแก้ทุก deck เลย เอาจริง
แกทุกเด็ก
นะ
ไม่จริงๆมิเซเรียไม่เท่าไหร่ต้องขอบคุณมุโคโระด้วย
ใช่คือไอเต่ามันเล่นได้หลาย turn แล้วก็มันระเบิด
อืม
item พี่ก่อนไงมันก็เลยทำให้พี่
ใช่ ต้องขอบคุณมุโคโระด้วย
จริงถ้าเปิดพี่มี item พี่มันดูไม่เทค แล้วมันก็จะใช้มุกนี้ไม่ได้
ก็คือใช้ได้แหละแต่ว่าอาโทร่ายังยืนอยู่
ไม่ใช่ มันก็จะไม่นึกออกไม่เข้า โอเค
ใช่ก็เท่ากับว่าอาโทร่าจะเสียโซ
เออ
ถือว่า 1-1ไป
เดียว
ประมาณนี้แล้วกันใครชอบ
คือต้องมีเวทเซตอีกใบหนึ่งอ่ะ
ใช่
มัน
ใช่ มันถึงจะ
ถึงจะกัน
มันถึงจะ
กันเหนียว
ได้เออ
ครบเลยนะ ประมาณนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเอเคสนะครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย